ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอค
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ครับ
EP ที่ 211 ถึง 213
ครับผม
ค่ะ ก่อนจะไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ
ไปกัน ค่ะ
ไม่
หลังจาก
คนนั้น
มารอสูร
ใช่
แตก
เขาทำเขาไว้เยอะอะเราอะ
เขาอยู่ด้วยกันมานานเลย ฝึกด้วยกัน่ดังพี่น้อง
นี มีแบบ มีให้เราเห็นความมิตรภาพฉันไม่ซึ้งกับมิตรภาพเธอหรอกนะพวกเธอมันเลวร้าย
<chuckles> ยังว่าเป็นพี่น้องกันถูกไหม
หรอเขาเลยจะแค้นหรอหรือ
อืม
ขนาดไม่แค้นยังทำร้ายเขาขนาดนี้
60 ปี เพียงชั่วพริบตา โลกมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไปมากมาย
10 ปี
อีก 60 ปีข้างหน้า หวังว่าเจ้าจะเลิกนิสัยขี้บ่นนี้ได้สักที
เศษดอกเบญจมาศทำลายพื้นดิน
อืม
บุหงาโปรยปลาย มานพทุกระทม
โอ้โหเพิ่งเห็นเธอเห็นเขาแบบเนี้ย
อืม เศร้า
ใช่
โอ้โห
โกรธโกรธ
โอ้ย
โอ้โห
เจ้าทุกคนโจมตี
ทางซาน
โอ้โห
อย่าคิดว่าจะรอดพ้นเงื้อมือข้าไปได้
ถังซานโหดอยู่นะฆ่าคนได้
อืมว้าว
ถังซานใช่ไหมคะหรือว่าน้อง
ทักษะวิญญาณที่ห้า อัศนีระเบิดพิฆาต
สัตว์วิญญาณที่ฆ่าเพื่อนเขาอะคนไหนเป็นคนฆ่า
ถังซานแต่มันปิดไฟไว้เฉยอืม
ถังซานใช่ไหม อ๋อเออเขาใช้จากไฟของพี่เนาะของศิษย์พี่ก็เลยทำตาม
อืมโอ้โหนี่คือมีจิตสังหารแล้วอะดูตาแดงแล้วอะกะจะฆ่าจริงๆแล้วอะ
อุ้ย
อืมพรหมยุทธ์เบญจมาศโอ้
อุ้ย โห
ทักษะวิญญาณที่ห้าน้ำทะลวงกระดูก
กด
โอ้
โอ้โคตรเหนียว
เจ๊
โอ้
แล้วมีแต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งนั้น
ใช่โดนลุมมาถังซานโดนลุมช่วยด้วยค่ะ
โอ้
โอ้
การตายของมารอสูรเจ้าจะต้อง
รับผิดชอบ
ชดใช้
เออ
ชดใช้ด้วยชีวิต
ใช่เออ
อุ้ยน้องโดนแทงแล้วนะ
ไม่หอกเขา
เอาเหรอ ทวดมาด้วยช่วยด้วยคุณทวด อ๋อ
ถังซานเจ้าไม่รอดแน่
รอด
โอ้โฮ
วิญญาณที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ
ทักษะวิญญาณที่ 8 เพลิงมังกรทลายสิ้นอัศนี
โอ้โหลุมมาก
โอ้โฮ
บาทเปิดอานุภาพ
โอ
โอ้ย
้ย
มุน อุ๊ย
ทักษะวิญญาณที่9 เศษดอกเบญจมาศ
ทำไมตีศูนย์มันอันนั้นน่ะ
ทำลายทั้งพื้นดิน
มีไฟ
อืม
มีแสง
บุหงาปล่อยปลายมานพทุกระทม
ที่สวนจะปกป้องเหรอ
ต้องต้านให้ได้
เออ
เพื่อจะได้ถ่วงเวลาให้พวกต้าหมิงหนีไป
โอ้โฮอันนี้คือโกรธสุดๆ
เอือกสุดท้ายแล้วนะนี่ของทางซ้ายคือแบบอู้ไหวแล้ว
ทักษะที่มาพร้อมดวงจิตแห่งเทพสมุทรเอกภพทะลวงมาร
ได้ไหมต้านได้ไหม
โอ้โฮ
อ้าว
ดิ้นรนครั้งสุดท้าย โอ้โฮคนนั้นโหดจัด เบญจมาศอะโอ้โฮ
อ้า
อ้าว
ยกระดูกแตกอีกแล้ว อุ้ย
โอ้โฮ
อะไรทำไมทะลุออกมาจากหน้าผากงั้นอ่ะ
พลัง
อุ้ยแตก
เชด
บัดซบ ยังมีแรงโต้กลับอีกกันเหรอ
ตีศูนย์ไงแสดงพลังโอ้โฮ
โอ้
แขนหัก
โอ้ยน้องซานกระดูกแตกแล้วมั้งน่ะ
อ้าว สรุป
น้องถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้โฮพีก
น้องโดนพิษด้วยไงโอ้ย จะรอดไหมอ่ะ
อืม
สู้1 ต่อ 5ถังซานจะรอดมาหรือเปล่า
อย่าว่าซั่นล่ะให้
พวกเราที่เป็นตัวถ่วงท่าน พี่เสียวอู
อืม อย่างว่าแหละ
ท่านอย่ามัวเสียเวลากับพวกข้าอีกเลย
ไม่ อุตส่าห์มาช่วยขนาดนี้แล้ว
รับต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หมื่นปีนี้ไปเถอะท่านกับถังซาน แล้วก็หนีไปจากที่นี่
1 ปี
ต้นวิญญาณจะทำให้จิตวิญญาณของท่านมั่นคงขึ้น ตอนคืนชีพจะยิ่งมีโอกาสสำเร็จ
อืม
ที่เจ้าต้องเปิดเผยตัวก็เพราะตามหามันตาหมิงเอ้อหมิงข้าไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าเราจะหนีออกไปด้วยกัน
อ๋อ
พี่ ท่านต้องรอดมาให้ได้
อือฮึ อืมวิญญาณ
อุ้ยตีศูนย์ตีศูนย์
อาวุธเทพร้ายนัก มิน่าตอนผู้ทำพิธีปะทะมันถึงเสียเปรียบตอนอยู่ที่เมืองซีหลู
อุ้ย
ต้านการโจมตีของสี่ยอดพรหมยุทธ์ได้แต่ร่างกายมันถูกฉีกออกไปชิ้นๆข้ารับปากเสียวอูว่าต้องออกไปให้ได้ตอนนี้
ตีตีตรงมาแล้ว
อืม
ต้าหมิงเออหมิงคงหนีไปได้แล้ว เอาเถอะพลังยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย ใช้กระบวนท่าสำคัญได้ถ้าโจมตี
ขอแค่หนีอะ
กระบวนอะไร
โดนนางก็จะใช้สมุดคุ้มกายาพรางตัวหนีไปได้
ถังซานไม่ต้องฝืนแล้วล่ะหากไม่ใช่เพราะมีอาวุธเทพแล้วก็เจ้าคงตายตั้งนานแล้ว
เออ ใช่
ให้การโจมตีครั้งสุดท้ายของข้าปลดปล่อยเจ้าไปเถอะเขตแดนมรณะ
โอ้เขตแดนมรณะ
ทรมานมากเขตแดนมรณะมีทั้งพิษร้ายแรงและการสยบจิตวิญญาณการโจมตีครั้งนี้จะต้องทำให้สำเร็จแสงแห่งเทพ เกิดอะไรขึ้นแสงสีทองของตีสูเทพสมุทรทำไมข้าตัวชาทำไมหันมาเล่นงานข้าล่ะ
แสงสว่างรุนแรงมากไม่คิดว่าจะสะเทือนจนเขตแดนมรณะพัง
อ๋อ ทำ
ถอย
เอ้า
เขตแดนพังได้
ก่อน
เฮ้ย
โอ้ สำแดงฤทธิ์เองเลยว่ะ
แล้วถังซานก็รู้สึกเจ็บอย่างนี้หรออุ้ย
เขาจะพัฒนาอะไรอีกวะเนี่ย
เออเป็นไรอ่ะทำไมน้องลอยขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อพัฒนาเป็นเทพเหรอ อย่าว่าดู
จริงเหรอ เอ้า
เอ้า
ทำไมตัว
นี่มัน
ท่านเทพสมุทร
เทพสมุทร
เฮ้ย เทศมุนมาเทศมุนมาช่วยเหรอ
ไม่รู้ มาเป็นตัวขนาดนั้นไม่มาช่วยหรอ
อะไรนะ
<chuckles> คนจะไม่มาช่วย
ไม่มันเป็นที่เรา
โอ
เธอ้อย่าช็อต feel ฉันเสียฉันก็เลยเฮ้ยแบบเหมือนอุทานว่าเฮ้ยเขามาช่วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เธอก็ต้องตอบว่าใช่
<chuckles>
น้องออกไปหาสมุนไพรให้เสืออู่คนหนึ่งก็เลยโดนจับ มาแล้วเทพสมุทร
ว้า
ภายในหมอกสีทองนี้ เขตแดนมรณะและพลังจิตของข้าถูกข่มไว้จนปล่อยไม่ได้
อ่
อืม
ข้าเพิ่งรู้สึกว่ามีลมปราณที่คุกคามเอาชีวิตข้าได้เป็นครั้งแรก
า โอ้ อย่างที่ ขอ
เขามา
นั่น
ยูนิฟอร์ม
ปกป้องเอง
คือตราของเทพสมุทรที่ทิ้งไว้บนโลก ถ้าเช่นนั้น เขาคือผู้สืบทอดที่เทพสมุทรเลือกสินะ ข้าจะบุ่มบามไม่ได้
ใช่ค่ะ คุณรู้เหรอคะ
ถังซาน ข้าบุกฝ่าโลกพรหมยุทธ์ใต้น้ำหลายพันปี สุดท้ายจึงได้ครองบัลลังก์เทพสมุทร13 สุวรรณตรีศูลที่ข้าคิดค้นขึ้นไร้พ่ายทั่วแดนสมุทร
โอ
จะ
โอ้โห
้
ถ่ายทอดสามตรีศูลแรกให้เจ้ากระบวนที่หนึ่ง
อืม
สอน
คลื่นลมไร้สิ้นสุด
อืม
โอ้โหสอนไปเลยทีละท่าไปเลยจ้า
โอ้โห
ทำให้เด็กมันดู
กระบวนท่าแปลกประหลาดมาก วงแหวนทั้งหมดดูมันจะยุ่งเหยิงและระเบียบแต่ราวกับว่าวงแหวนพวกนั้นมีดวงตาพร้อมใจกันมุ่งตรงไปปกคลุมเป้าหมาย
โอ้โห
คิดว่าข้าจะไม่มีทางเอาตัวรอดเหรอทักษะที่6บาดแผลนิรันดร์
บาดแผลนิรันดร์คือหนึ่งในทักษะโจมตีที่รุนแรงที่สุดของฝ่าบาท หากโดนเข้าแล้วก็บาดแผลจะลุกลามไม่มีสิ้นสุดต้องใช้พลังวิญญาณมาต้านเท่านั้นงั้นมาลงมือพร้อมกันช่วยฝ่าบาทโจมตีมัน
อืม
เทพสมุทรมาใช้ท่าให้ดูเลย
ต้านการโจมตีจากบาดแผลนิรันดร์ของข้าได้ง่ายๆ
ข้าไม่เคยเห็นพลังที่ทรงอานุภาพนี้มาก่อน เหมือนใช้น้ำทะเลชำระล้างสิ่งสกปรก
เออ
ไม่คิดว่าจะต้านการโจมตีของเราได้ง่ายถึงเพียงนี้
นี่ก็คือทักษะเทพไม่จะเป็นกระบวนท่าง่ายๆแต่เต็มไปด้วยพลังคลื่นมหาศาล
โอ้
ยังมีอีกคลื่นลมไร้สิ้นสุดโจมตีเป็นหนึ่งทักษะควบคุมหนึ่งเดียวใน13
ยังมีอีก
โอ้โห
สุวรรณตรีศูนย์เป็นทักษะควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุดหากถูกตรึงแล้วไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใดจะหยุดนิ่งภายใน8
ฝ่าบาทระวัง
ต้องระวังไว้ก่อน
วินาที
8 วิ โอ้โหนี่ไงกลายร่างแล้ว
ปีปีตรงสลับกายแท้ของวิญญาณยุทธคู่ได้ทันทีเลยเหรอเนี่ย
อืม
ถ้างั้นข้าก็น่าจะทำได้เหมือนกัน
ทักษะที่เก้า
กลายเป็นวิญญาณคู่ โอ้ถูก
อุ้ย
8 วิ
ทักษะควบคุมแข็งแกร่งมากผนึกพรหมยุทธ์ระดับสูงกับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้ในคราวเดียว
โอ้ปีปีตรงแบบ
8 วินาทีทำอะไรได้ไม่น้อยเลย
อืม
ดูอีก
ดูอีกว่า
อีกท่าหนึ่ง
ยังไม่หมดด้านสุดท้าย
13สุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่2
13สุวรรณตีศูนย์เจ13ท่า
ลอยชายพันปี
เหมือนมาช่วยแล้วมาสอนไปในตัวเธอ
อืม ถ้าถังซานไม่มีนี่ถังซานแตกกันนะ
จริงก็ต้องแตกหรอกมีคนรุมขนาดนี้ใครจะไม่แตก
มีคนช่วยดีมากเลยอะ
โอ้โห
อื ม
พายุทอร์นาโด โหดจัดเลยอะเทพสมุทรอะ เพิ่งเห็นปีบีตรงพลาดท่าขนาดนี้
เป็นทักษะที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆทั้งอดีตและอนาคตมีเพียงหนึ่งเดียว
13สุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่3มีไปไร้กลับ
ปีปีตงยังอยู่ในการควบคุม8 วินาที
โอ้โห
คาดว่าการโจมตีที่3นี้จะทำได้นาน
โหดจัด
มีคนมาช่วยปีปีตรงแน่เลยว่ะฉันว่า อุ้ยไม่มีอุ้ย
โอ้ยแตกโอ้
ร่างสลายเหรอ
สลายเลย
ฝ่าบาท
เอ้า
จริงเหรอปีปีตรงยังไปง่ายขนาดนี้เหรอ
นี่คือทักษะเทพ
ตอนนี้เจ้ารีบหนีไปเร็วเข้า
ปีปีตรงตายแล้วงั้นเหรอ
อืม
ไม่น่าใช่
ไม่น่า
ใช้3 กระบวนท่าแรกให้ชำนาญจะปกป้องตัวได้
เขา
หากเจอคู่ต่อสู้ระดับเทพเวลาในการจำกัดของคลื่นลมไร้สิ้นสุดก็จะลดลงแต่จะไม่น้อยกว่า3วินาทีจำเอาไว้
อาจจะกลายเป็น แมงมุมตัวน้อยๆแตกออก อืม
ขอบคุณท่านเทพสมุทรที่ช่วยเหลือข้า
ไม่เป็นไร รอเมื่อเจ้ากลายเป็นเทพสมุทร จะเป็นเวลาที่ต้องเรียนรู้ทั้ง13กระบวนท่า
โอ้ตั้ง 13
ถังซานจะไม่ทำให้ตาตีศูนย์สีทองเสื่อมเสียเกียรติ
ดีมาก
อันนี้แค่สาม
เสียดายที่พลังไม่พอ
อืม
ต้าหมิงเออหมิงจะต้องอดทนให้ได้
ถังซานถึงเจ้าจะหนีไปได้ก็ช่วยสัตว์วิญญาณแสนปีสองตัวนั้นไม่ได้หรอก
อืม เพราะพิษมันร้ายแรงไง
ทำไมอ่ะจริงเหรอ
แต่ถังซานเป็นเจ้าแห่ง